เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการทันข่าววุฒิสภานะคะ ในวันนี้อยู่กับดิฉันอันธิยาเนติรพิศักดิ์คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการทันข่าววุฒิสภาได้ผ่านทางหน้า Facebook Fanpage วุฒิสภาค่ะ ตลอดจน Facebook Fanpage Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทยนะคะมาติดตามเรื่องราวสาระที่เป็นประโยชน์ความเคลื่อนไหวของสมาชิกวุฒิสภาค่ะ ตลอดจนประเด็นด่วนประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในทางสังคมและการเมือง รวมไปถึงประเด็นที่กำลังอยู่ในความสนใจของประชาชนเจอกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆ เก้านาฬิกาแบบนี้นะคะวันนี้ขอหยิบยก เติมเต็มสาระน่ารู้มาฝากกันนะคะเป็นบทความทางวิชาการนะคะของศาลวุฒิสภานะคะชื่อว่าจันทราวุฒิสภาไทยเนี่ยวันนี้ อยากจะนำเสนอประเด็นที่มีประโยชน์นะคะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะอยู่ที่หน้า สามสิบสี่นั่นเองนะคะคุณผู้ชมมาเติมเต็มสาระน่ารู้กันสักหน่อยนะคะวันนี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเน้นย้ำค่ะเวลาดีๆ เก้านาฬิกาแบบนี้นะคะผ่านทางทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของทางสมาชิกวุฒิสภาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook นะคะทั้ง Facebook วุฒิสภารวมไปถึง Facebook Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาด้วยนะคะวันนี้หยิบยกประเด็น เรื่อง การแก้ไขกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานเพื่อให้สิทธิแก่ลูกจ้างหญิงมีครรภ์ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาที่มาทำงานในลักษณะจ้างเหมาบริการให้แก่รัฐมาศึกษากรณีนี้กันสักหน่อยนะคะเป็นศึกษาเฉพาะกรณีการกำหนดจำนวนวันลาคลอดและค่าจ้างในวันลาคลอดค่ะ การตั้งครรภ์นั้นนับว่าเป็นสิ่งสำคัญประการหนึ่งของผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์นะคะเพราะว่าในระหว่างช่วงตั้งครรภ์จะมีสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสรีระร่างกายอย่างต่อเนื่องจึงต้องคำนึงถึงความแข็งแรงของร่างกายจิตใจสภาวะความเป็นอยู่หรือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะคะตลอดจนความปลอดภัยในการทำงานดังนั้นมารดาผู้ตั้งครรภ์จึงต้องได้รับบริการสาธารณสุขและการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทารกในครรภ์เจริญเติบโตและมีพัฒนาการที่สมบูรณ์ค่ะ ที่ผ่านมาการลาคลอดของมารดาซึ่งประกอบอาชีพรับราชการเป็นข้าราชการพลเรือนประเภทต่างๆข้าราชการการเมืองและข้าราชการตำรวจตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีหลักเกณฑ์และสิทธิการลาคลอดปรากฏในหมวดสองประเภทการลาส่วนที่สองการลาคลอดบุตรข้อสิบเก้ากำหนดไว้ดังนี้ ในข้อ สิบเก้า นะคะบอกว่าข้าราชการซึ่งประสงค์จะลาคลอดบุตรให้เสนอและจัดส่งใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับจนถึงผู้ที่มีอำนาจอนุญาตก่อนหรือในวันที่ลาเว้นแต่ไม่สามารถจะลงชื่อในใบลาได้จะให้ผู้อื่นลาแทนก็ได้แต่เมื่อสามารถลงชื่อได้แล้วให้เสนอหรือจัดส่งใบลาโดยเร็วโดยไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์ก็ได้นะคะ การลาคลอดบุตรจะลาในวันที่คลอดก่อนหรือหลังวันที่คลอดบุตรก็ได้แต่เมื่อรวมวันลาแล้วต้องไม่เกิน เก้าสิบ วันค่ะ ข้าราชการที่ได้รับอนุญาตให้ลาคลอดบุตรและได้หยุดราชการไปแล้วแต่ไม่ได้คลอดบุตรตามกำหนดหากประสงค์จะขอยกเลิกวันลาคลอดบุตรที่หยุดไปให้ผู้มีอำนาจอนุญาต ให้ยกเลิกวันลาคลอดบุตรได้นะคะโดยให้ถือว่าวันที่ได้หยุดราชการไปแล้วเป็นวันลากิจส่วนตัวการลาคลอดบุตรคาบเกี่ยวกับการลาประเภทใดซึ่งยังไม่ครบกำหนดวันลาของการลาประเภทนั้นให้ถือว่าการลาประเภทนั้นสิ้นสุดลง นะคะ และให้นับเป็นการลาคลอดบุตรตั้งแต่วันเริ่มวันลาคลอดบุตรสำหรับข้าราชการรัฐสภาสามัญและข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองนั้นการลาคลอดเนี่ยจะเป็นไปตามระเบียบกรว่าด้วยการลาของข้าราชการรัฐสภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หมวดที่สองประเภทการลาส่วนที่สองการลาคลอดบุตรข้อ สิบเก้า ซึ่งกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการลาคลอดบุตรไว้ทำนองเดียวกันกับระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีดังกล่าว อันหนึ่งสำหรับลูกจ้างหญิงมีครรภ์นะคะซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาที่มาทำงานในลักษณะจ้างเหมาบริการให้แก่รัฐจะไม่ได้รับสิทธิดังกล่าวเนื่องจากไม่ได้เป็นข้าราชการค่ะแล้วก็ยังไม่ได้รับสิทธิตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อีกด้วยเนื่องจากพระราชบัญญัติดังกล่าวมาตราสี่บัญญัติไว้ว่าพระราชบัญญัตินี้ไม่ให้ใช้บังคับแก่วงเล็บหนึ่งราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคและราชการส่วนท้องถิ่นวงเล็บสองค่ะรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ทั้งที่ประเทศไทยปัจจุบันให้การรับรองคุ้มครองสิทธิและให้ความช่วยเหลือแก่ผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ในช่วงระหว่างก่อนและหลังการคลอดบุตรไว้อย่างชัดเจนตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา สี่สิบแปด วรรคหนึ่งบัญญัติไว้ดังนี้ มาตรา สี่สิบแปด สิทธิของมารดาในช่วงระหว่างก่อนและหลังการคลอดบุตรย่อมได้รับความคุ้มครองและช่วยเหลือตามที่กฎหมายบัญญัติทั้งนี้พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้กำหนดจำนวนวันลาคลอดและค่าจ้างในวันลาคลอดตามมาตรา สี่สิบเอ็ด และมาตรา ห้าสิบเก้า บัญญัติไว้ดังนี้มาตรา สี่สิบเอ็ด ให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์มีสิทธิลาเพื่อคลอดบุตร ครรภ์หนึ่งไม่เกิน เก้าสิบแปด วันนะคะ วันลาเพื่อคลอดบุตรตามมาตรานี้ให้หมายความรวมถึงวันลาหรือตรวจครรภ์ก่อนคลอดบุตรด้วย วันลาตามวรรคหนึ่งให้นับรวมวันหยุดที่มีในระหว่างวันลาด้วยส่วนมาตรา ห้าสิบเก้า ให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงในวันลาเพื่อคลอดบุตรตามมาตรา สี่สิบเอ็ด เท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ไม่เกิน สี่สิบห้า วันจากปัญหาดังกล่าวอะค่ะ จึงมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรจำนวนสามฉบับและในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่หนึ่ง ครั้งที่ ยี่สิบสาม สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง วันพุธที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติในวาระที่หนึ่ง รับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน ไว้พิจารณาจำนวนสองฉบับนะคะได้แก่ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน นายวรสิทธิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยกับคณะเป็นผู้เสนอและร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานของนางสาววรรณวิภาไม้สนนะคะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคก้าวไกลกับคณะเป็นผู้เสนอและตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญจำนวนสามสิบหกคนเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติในวาระที่สองในชั้นคณะกรรมาธิการโดยที่ประชุมนะคะก็ได้ลงมติให้ใช้ร่างพระราชบัญญัติของนายวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์กับคณะเป็นหลักในการพิจารณากำหนดการแปรยติภายใน สิบห้า วันทางนี้โดยร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้จะต้องผ่านกระบวนการพิจารณาทั้งจากสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเพื่อให้มีผลบังคับเป็นกฎหมายต่อไปค่ะ เหตุผลในการเสนอร่างพระราชบัญญัติมีสาระสำคัญในส่วนที่เกี่ยวกับหญิงมีครรภ์เพื่อส่งเสริมแรงงานหญิงที่มีครรภ์ให้มีสิทธิลาเพื่อคลอดบุตรครรภ์หนึ่งและได้รับค่าจ้างตามที่กำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกาได้โดยให้ลูกจ้างชายมีสิทธิในการลาเพื่อช่วยเหลือภรรยาที่คลอดบุตรได้ตามที่ตกลงในสัญญาหรือข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานสำหรับจำนวนวันลาคลอดและค่าจ้างในวันลาคลอดของหญิงมีครรภ์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานของนายวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคภูมิใจไทยกับคณะเป็นผู้เสนอมาตราสามมาตราสี่มาตราห้าและมาตราหกบัญญัติไว้ดังนี้ มาตราสามนะคะให้เพิ่มความต่อไปนี้เป็นมาตราสี่ทับหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตราสี่ทับหนึ่งในกรณีที่ราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์องค์การมหาชนหน่วยงานของรัฐตามที่มีกฎหมายกำหนดได้ทำการจ้างบุคคลธรรมดาให้มาทำงานในลักษณะจ้างเหมาบริการหรือในลักษณะเดียวกันโดยจ่ายค่าตอบแทนการทำงานสำหรับระยะเวลาทำงานปกติเป็นรายวันรายเดือนหรือระยะเวลาอื่นและหน่วยงานดังกล่าวเป็นผู้ควบคุมกำกับดูแลการทำงานของบุคคลที่มาทำงานให้หน่วยงานที่จ้างดำเนินการให้บุคคลดังกล่าวได้รับค่าตอบแทนการทำงานมีวันหยุดประจำสัปดาห์วันหยุดตามประเพณีวันหยุดพักผ่อนประจำปีวันลาป่วยวันลาคลอดวันและเวลาทำงานเวลาพักได้ไม่น้อยกว่าตามสิทธิที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยคุ้มครองแรงงานทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงบรรดาคดีที่เกิดจากข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานผู้ว่าจ้างกับบุคคลผู้รับจ้างงานอันเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ตามวรรคหนึ่งให้อยู่ในเขตอำนาจของศาลแรงงาน มาตราสี่ให้ยกเลิกความในวรรคหนึ่งของมาตราสี่สิบเอ็ดแห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะคุณผู้ชม ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่ เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และให้ใช้ความต่อไปนี้แทนค่ะ มาตรา สี่สิบเอ็ด ให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์มีสิทธิลาเพื่อคลอดบุตรครรภ์หนึ่งไม่เกิน เก้าสิบแปด วัน หรือตามจำนวนวันที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา มาตรา ห้า ให้เพิ่มความต่อไปนี้เป็นมาตรา สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาตรา สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง ให้ลูกจ้างชายมีสิทธิลาเพื่อช่วยเหลือภริยา ซึ่งคลอดบุตรได้ตามที่ตกลงในสัญญาจ้าง หรือข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ส่วนมาตรา หก ค่ะ ให้ยกเลิกความในมาตรา ห้าสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่ เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน มาตรา ห้าสิบเก้า ค่ะ ให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้าง ซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์ในวันลาเพื่อคลอดบุตรตามมาตรา สี่สิบเอ็ด เท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดทำงานตลอดระยะเวลาที่ลา แต่ไม่เกิน สี่สิบเก้า วัน หรือตามที่กฎหมายกำหนดในพระราชกฤษฎีกา ในส่วนของร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานของนางสาววรรณวิภาไม้สน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคก้าวไกลกับคณะเป็นผู้เสนอ มาตรา สาม และมาตรา สี่ บัญญัติไว้ดังนี้ มาตรา สาม ให้ยกเลิกความในมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน มาตรา สี่ พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับรวมถึงมาตรา สี่ พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับรวมถึงวงเล็บหนึ่งนะคะ ราชการส่วนกลาง ราชการส่วนภูมิภาค และราชการส่วนท้องถิ่น วงเล็บสอง รัฐวิสาหกิจ และสาม หน่วยงานของรัฐที่ตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติ หรือพระราชกฤษฎีกาค่ะ ในกรณีที่หน่วยงานตามวงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง และวงเล็บสาม ได้มีพระราชบัญญัติกฎกระทรวงระเบียบประกาศหรือกฎหมายอื่นใด ใช้บังคับแล้วให้ใช้กฎหมายนั้นค่ะ แต่หากมีบทบัญญัติใดกำหนดสิทธิประโยชน์ของผู้ปฏิบัติงาน แรงงาน ข้าราชการ พนักงานราชการและลูกจ้าง หรือมาตรฐานในการคุ้มครองแรงงานต่ำกว่าที่ต่ำกว่าที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้พระราชบัญญัตินี้แทนนะคะ การตราพระราชบัญญัติกฎกระทรวงระเบียบประกาศหรือกฎหมายอื่นใดให้คำนึงถึงสิทธิประโยชน์ของผู้ปฏิบัติงาน แรงงาน ข้าราชการ พนักงานราชการและลูกจ้าง โดยไม่ต่ำกว่าที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้ มาตรา สี่ ให้ยกเลิกความในมาตรา สี่สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่ เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และให้ใช้ความต่อไปนี้แทน มาตรา สี่สิบเอ็ด ให้ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์มีสิทธิลาเพื่อคลอด หรือเลี้ยงดูบุตรครรภ์หนึ่งรวมกันไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน โดยได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน และรับค่าจ้างพร้อมสิทธิประโยชน์อื่นใดจากสำนักงานประกันสังคมเพิ่มเติมอีก เก้าสิบ วัน วันลาเพื่อคลอดบุตรตามมาตรานี้ ให้หมายความรวมถึงวันลาเพื่อตรวจครรภ์ก่อนคลอดบุตรด้วย วันลาตามวรรคหนึ่งให้นับรวมวันหยุดที่มีในระหว่างวันลาด้วย มารดาของบุตรสามารถมอบสิทธิการลาเลี้ยงดูบุตรส่วนของตนให้เป็นบิดาตามกฎหมายของบุตร หรือคู่สมรสตามกฎหมายของตนได้ไม่เกิน เก้าสิบ วัน ในกรณีไม่มีบิดาหรือมารดาให้ผู้ปกครองตามกฎหมายได้รับสิทธิข้างต้นแทนค่ะ นอกจากการเสนอร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะคะก็ยังมีการจัดเสวนาเนื่องในวันสตรีสากลของมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสในหัวข้อขยายสิทธิลาคลอดเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตประชากรเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปผลการเสวนาในส่วนที่น่าสนใจดังนี้ ความสำคัญของการขยายสิทธิลาคลอดเพิ่มคุณภาพชีวิตประชากรเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องการดูแลบุตรหลังคลอดจะเป็นภาระของผู้หญิงเพราะหากครบกำหนดใช้สิทธิลาคลอดตามกฎหมายต้องส่งบุตรไปอยู่กับบิดามารดาที่ต่างจังหวัด หรือจ้างผู้อื่นเลี้ยงดูบุตรซึ่งเป็นการเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายและส่งผลให้ความสัมพันธ์ของมารดาและบุตรอาศัยในระยะทางที่ห่างไกลกันดังนั้นการสนับสนุนการขยายสิทธิลาคลอดเพิ่มวันเป็นจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบวันและสวัสดิการที่เอื้ออำนวยให้แรงงานจึงเป็นสิ่งสำคัญซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้ประชากรมีบุตรเพิ่มขึ้นรัฐบาลจึงจำเป็นต้องแก้ปัญหาเรื่องคุณภาพชีวิตและค่าใช้จ่ายของแรงงานในประเด็นดังกล่าว ดังนั้นหนึ่งในปัจจัยที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะช่วยส่งเสริมการเลี้ยงดูบุตรได้ก็คือการจัดตั้งศูนย์เลี้ยงเด็กในสถานประกอบการและชุมชนแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีมาตรการส่งเสริมแต่ปรากฏว่ามีจำนวนน้อยการมีศูนย์เลี้ยงเด็กจะเป็นสวัสดิการต่อเนื่องจากวันลาคลอดเพราะหลังจากมารดาใช้สิทธิลาคลอดครบตามกำหนดแล้วจะได้ไม่ต้องส่งบุตรกลับไปให้ครอบครัวในต่างจังหวัดช่วยเลี้ยงดูทำให้บุตรได้อาศัยอยู่กับมารดาและได้รับนมบานและได้รับนมมารดาครบจำนวนหกเดือน อย่างไรก็ตามนะคะศูนย์เลี้ยงเด็กในเขตชนบทอยู่ภายใต้การดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนศูนย์เลี้ยงเด็กในเขตเมืองหากบริษัทมีสวัสดิการดีก็สามารถสร้างศูนย์เลี้ยงเด็กได้แต่ยังคงมีจำนวนน้อยจึงควรให้มีศูนย์เลี้ยงเด็กในพื้นที่อุตสาหกรรมหรือพื้นที่เขตเมืองซึ่งจำเป็นต้องมีกฎหมายหรือนโยบายที่ชัดเจนมารองรับอีกทั้งควรจะ ต้องมีศูนย์เลี้ยงเด็กที่มีคุณภาพและมีการจ่ายค่าเลี้ยงดูเด็กให้ผู้ดูแลเด็กได้อย่างเหมาะสมทางนี้การมีนโยบายที่เหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงควรจะต้องมีการศึกษาเชิงพื้นที่ก่อนเช่นการสำรวจในแต่ละพื้นที่ถึงจำนวนผู้ที่มีบุตรที่เป็นเด็กอ่อนหรือเด็กก่อนวัยเรียนว่ามีจำนวนเท่าไหร่ควรมีศูนย์เลี้ยงเด็กกี่แห่งหรือภาครัฐอาจร่วมมือกับภาคเอกชนในการช่วยเหลือค่าจ้างเลี้ยงดูเด็กเพื่อให้สามารถจ่ายค่าจ้างเลี้ยงดูเด็กให้ผู้ดูแลเด็กตามความเหมาะสมและเป็นธรรม จึงกล่าวได้ว่าการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานดังกล่าวควรทำการศึกษาให้ครอบคลุมรอบด้านและควรคำนึงถึงความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติอีกทั้งต้องให้ความสำคัญกับหลักการในเรื่องบริหารงบประมาณและการบริหารทรัพยากรบุคคลทางนี้เพื่อให้การแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายเกิดประโยชน์ต่อประชาชนผู้ใช้แรงงานและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศต่อไป การกำหนดจำนวนวันลาคลอดและค่าใช้จ่ายในวันลาคลอดมาดูกันนะคะ กฎหมายซึ่งเป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะจำนวนวันลาคลอดตรงนี้จะไม่เกิน เก้าสิบแปด วัน ค่าจ้างในวันลาคลอดก็คือให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงในวันลาเพื่อคลอดบุตรเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ไม่เกิน สี่สิบห้า วันค่ะ แต่ถ้าเป็นร่างพรบคุ้มครองแรงงานของนายวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์กับคณะเป็นผู้เสนอจำนวนวันลาคลอดตรงนี้จะไม่เกิน เก้าสิบแปด วันหรือตามจำนวนวันที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกาส่วนค่าจ้างในวันลาคลอดก็ให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์ในวันลาเพื่อคลอดบุตรเท่ากับค่าจ้างในวันทำงานตลอดระยะเวลาที่ลาแต่ไม่เกิน สี่สิบเก้า วันหรือตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา ส่วนร่างพรบคุ้มครองแรงงานฉบับของนางสาววันวิภาไม้สนกับคณะเป็นผู้เสนอตรงนี้จำนวนวันลาคลอดไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันเลยค่ะส่วนค่าจ้างในวันลาคลอดนั้นก็คือจะได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันและรับค่าจ้างพร้อมสิทธิประโยชน์อื่นใดจากสำนักงานประกันสังคมเพิ่มเติมอีก เก้าสิบ วันค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ประชาชน อยากจะทราบเหมือนกันนะคะว่าเป็นอย่างไรต้องขอบคุณข้อมูลนะคะจาก บทความ จากวุฒิสภาด้วยนะคะซึ่งเป็นบทความทางวิชาการที่น่าสนใจโดยเฉพาะในมุมของกฎหมาย นะคะแล้วก็ขอบคุณที่มาด้วยนะคะนางสาวจิตรการเจียนตระกูลเป็นวิทยากรชำนาญการพิเศษกลุ่มงานกฎหมายสองสำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะคะที่เขียนบทความในเรื่องนี้นะคะ บทความนี้มีชื่อเรื่องว่าการแก้ไขกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานเพื่อให้สิทธิแก่ลูกจ้างหญิงมีครรภ์ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาที่มาทำงานในลักษณะจ้างเหมาบริการให้แก่รัฐศึกษาเฉพาะกรณีการทำงานจำนวนวันลาคลอดและค่าจ้างในวันลาคลอดค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้ครบถ้วนทุกประเด็นชัดเจนทุกมุมมองขอขอบพระคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามในช่วงเติมเต็มสาระน่ารู้ในวันนี้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันอันธิยาเนติรพีศักดิ์พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เกาะติดภารกิจวุฒิสภา เดินหน้ายุทธศาสตร์ปฏิรูป กับ ทันข่าววุฒิสภาไทย